มาติดตามเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้าง อย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ
รัฐบาลเองก็มุ่งมั่นเรื่องนี้นะคะ ที่ จะเดินหน้าปิดกั้นแพลตฟอร์มบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องกัน โดยทางกระทรวงดีอีค่ะ หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็ นำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ ท่านเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่ากระทรวงดีอีได้เร่งรัดดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ โดยเฉพาะการปิดกั้นโซเชียลมีเดีย เพจและเว็บไซต์ที่มีความเกี่ยวข้องทุกรูปแบบ เพื่อเป็นการตัดวงจรช่องทางการซื้อขาย และการลักลอบนำเข้าเพื่อเป็นไปตามที่รัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ได้ให้ความสำคัญกับการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ พร้อมกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง โดยปิดกั้นโซเชียลมีเดียนะคะ เพจและก็เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องรวมแล้ว 9,705 รายการค่ะ และรอคำสั่งศาลจำนวน 1,012 รายการ รวมเป็นจำนวนทั้งหมดก็ 10,717 รายการด้วยกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ขอเตือนย้ำว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและเยาวชน และยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยค่ะ โดยผู้ใดที่ขายหรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาเติม มีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2562 ค่ะ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 600,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการซื้อหรือว่าครอบครอง มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับเป็นเงิน 4 เท่าของสินค้านั้น หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ และการนำเข้าของที่ไม่ผ่านพิธีการศุลกากร ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับเป็นเงิน 5 เท่าของสินค้าค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ริบของนั้นตามพรบศุลกากรพุทธศักราช 2560 และการยาสูบนะคะ อาจและการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่สาธารณะ หรือว่าเขตปลอดบุหรี่นี้ หากว่าฝ่าฝืนนั้นก็มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทด้วยกันค่ะ
ค่ะ